สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับถ้าแอดมึนตอบคอมเมนต์ไม่ทันก็ต้องกราบขออภัยนะครับแต่ว่าแอดมึนเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้ไปเจอโพสต์หนึ่งของเพื่อนเหงียนครับเพื่อนๆเขาวิเคราะห์ประมาณว่านะครับเวียดนามเนี่ยมีความพยายามที่จะยกเกาะฟูกวกเนี่ยนะครับให้เทียบเท่ากับเกาะภูเก็ตของประเทศไทยนะครับ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ
โอ้ยงามไส้
อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
และพอเพื่อนเหงียนรู้เท่านั้นแหละโอ้โหตายแล้วนะครับไอ้งามไส้คอมเมนต์ยกหางตัวเองเนี่ยเพียบเลยนะครับ <laughs> อย่าเปิดไอ้ป่องไอ้แอดมึนจะรู้เรื่องราวเหล่านี้คนเดียวไม่ได้นะครับโอ้กูอึดอัดตายแน่เลยถ้าไม่ได้มาฟ้องกวนหมื่นตัวยงนะครับ <laughs> เช่นเคยฟังพวกบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้เป็นใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกการแอดมินก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดซะว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะ <laughs> โอ้โหประสาทคุณจะเสียให้โรดตาปอนที่หนึ่งฟูกวกนำหน้าภูเก็ตนานแล้วแต่เพื่อนชาวไทยไม่ยอมรับ
ความคิดเห็น
<laughs> เอาแหมนำหน้าไปแล้วเหรอนำตั้งแต่เมื่อไหร่อ้าวไม่เป็นไรนำหน้าก่อนก็นำหน้าไปนะครับเพื่อนอาต้องบอกก่อนนะครับขอแนะนำนิดนึงนะครับว่าเกาะฟูกวกเนี่ยเอ่อจากที่แอดมินไปสืบไปสอบบอกตรงๆนะครับไม่ค่อยมีความรู้หรอกแต่ว่าเออก็มีทิวทัศน์ที่พอจะสวยงามนะครับส่วนจะเทียบกับเกาะภูเก็ตได้หรือไม่อันนี้นักท่องเที่ยวต้องเป็นผู้ตัดสินใจเองครับเพื่อนๆแต่นะครับฟูกวกเนี่ยที่เวียดนามมีความพยายามผลักดันเนี่ยเพราะเขามีโครงการจากภาคเอกชนและก็ได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลนะครับในการสร้างเมืองเอ่อบางจุดหรือวิวที่สวยๆบางวิวเนี่ยนะครับเพื่อนยกมาจากอิตาลีนู่นแหละครับเพื่อน <laughs> ดังนั้นคนที่จะไปเที่ยวเกาะฟูกวกแล้วคาดหวังว่าจะได้รับกลิ่นไอนะครับชนพื้นเมืองหรือชาวท้องถิ่นนะครับของความเป็นเวียดนามเนี่ยส่วนตัวคิดว่าเออน่าจะเป็นเรื่องยากเพราะอะไรนะครับโอ้โหมันมีความพยายามจะยกเออเมืองอย่างอิตาลีบางจุดนะครับเพื่อนแอดมินจำไม่ได้ว่ามันชื่อเมืองอะไรเขาต้องฝากกวนมึนตัวยงแหมกวนมึนเนี่ยเขามีความรู้จะตายนะครับถือว่าบอกไอ้เป๋อไอ้ป่องสงเคราะห์เอาบุญก็แล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้ซึ่งแตกต่างจากภูเก็ตนะครับถ้าคุณไปเนี่ยคุณจะได้เห็นกลิ่นไอของความเป็นคนไทยภาคใต้นะครับที่มีกลิ่นไอมีอัตลักษณ์นะครับไม่เหมือนภูมิภาคอื่นและแตกต่างจากภูมิภาคอื่นครับเพื่อนๆคุณจะได้เห็นความเป็นธรรมชาติชนพื้นบ้านนะครับเหมือนที่เขาเอ่อทำมาหากินหรือนะครับใช้ชีวิตประจำวันครับเพื่อนๆซึ่งแตกต่างจากฟูกวกนะครับเพื่อนนอกจากจะยกเมืองบางจุดหรือบางเมืองนะครับเพื่อนๆที่มีวิวทิวทัศน์สวยๆมาตั้งไว้ที่เกาะฟูกวกแล้วนะครับเพื่อนๆก็ยังมีแหมถ้าเกิดอเมริกามีวอลต์ดิสนีย์เนี่ยนะครับเวียดนามก็มีนะครับ วินดิสนีย์ครับโอ้โหตายแล้วนะครับเป็นเมืองเออเหมือนโลกการ์ตูนนะครับเหมือนโลกนิทานโลกของเจ้าหญิงเนี่ยแหละครับที่จะมีพลุจุดกันทุกยามค่ำคืนนะครับได้รับกลิ่นไออะไรเกี่ยวกับนวนิยายเทพนิยายนะครับอ้าไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็คือจุดเด่นจุดขายของเกาะฟูกวกนะครับและที่เวียดนามขาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนกระเช้าลอยฟ้านะครับไอ้แอดหมื่นก็งงสงสัยจะเชี่ยวชาญทำนานในการก่อสร้างนะครับถึงมีเยอะเหลือเกินหลายจุดเหลือเกินเนอะ <laughs> ไอ้งามไส้ส่วนสำหรับเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยนะครับใครมีกำลังอยากไปอุดหนุนเกาะฟูกัวก็เเชิญนะครับเพื่อนเวียดนามมาเที่ยวเรามั่งเราไปเที่ยวบ้านเขามั่งไม่เป็นไรนะครับดีกว่าเที่ยวไอ้ประเทศกันดารนะครับอันตรายนะครับแต่บอกก่อนนะครับไปเวียดนามอย่าคาดหวังไปตีหม้อเพราะอะไรก็เพื่อนเหงียนนะเขาบอกอยู่บ่อยๆว่าเขาไม่มีแหล่งโคมแดงนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้โร
ตาบอด
ความคิดเห็นที่สองถ้าชาวเวียดนามตั้งใจทำจริงไม่มีคำว่าพ่ายแพ้ <laughs> เหรอเราแพ้ไปแล้วเหรอแพ้ตอนไหนแพ้กี่โมงนะครับโอ้ไอ้แอดมึนยังเข้าใจว่านักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวภูเก็ตมากกว่าฟูกวกนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าแหมนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาชอบธรรมชาติกลิ่นไอความเป็นชนพื้นเมืองหรือเจ้าของประเทศเจ้าของพื้นที่นั้นๆเขาคงไม่อยากจะไปเที่ยวยุโรปหรอกมั้งเพราะถ้าเขาอยากไปยุโรปอ๋อเขามีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินไปนะครับ <laughs> ก็คงจะมีแต่ เออเพื่อนเพื่อนเงียนเนี่ยแหละครับแหมที่อาจจะไปเที่ยวกันเองเพราะอะไรเฉพาะเที่ยวกันเองประชากรนี่เฉียดร้อยล้านเนี่ยนะครับอุ้ยบอกตรงๆกำลีกำไรเนี่ยโอ้เหลือเฟือนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับสุดจริงครับเพื่อนเงียน
ความคิดเห็นที่สามพวกเขาอาจรับไม่ได้ถ้ารู้ความจริงเกี่ยวกับเวียดนามและเกาะฟูกวก
<laughs> โอ้โหตายแล้ว ไอความจริงที่ว่าก็คืออะไรครับเพื่อนๆคุณไปก๊อปปี้เมืองมาจากประเทศอิตาลีนะครับโดยจ้างนักออกแบบชาวอิตาลีเนี่ยให้มาเนรมิตนะครับเพื่อนๆพื้นที่แค่เออน่าจะไม่กี่พันไร่หรอกครับเพื่อนๆ <laughs> ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านหรือเปรียบเทียบในประเทศไทยก็อาจจะพอๆกับเมืองทองธานีนะครับ <laughs> โอ้โหตายแล้วมาเจอกันละมึงคราวนี้ไอ้แค่จุดขายแค่นี้แหมเพื่อนแง่นะคุยโวโอ้อวดใหญ่โตเลยนะ <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหล
ความคิดเห็นที่สี่มาตอบกับความคิดเห็นที่สามฉันเห็นด้วยกับคุณเพราะในเวียดนามไม่มีแหล่งโคมแดง
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกันวะกูบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วให้เธอทานเนื้อเอ๋งนะครับโอ้โหลิ้นลวนขออภัยครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าเผื่อไปโดนเอ๋งติดเชื้อนะครับมันก็เลยจะมีอาการยกหางตัวเองนิดนึงอะแหมคอมเมนต์มาได้ว่าไม่มีแหล่งโคมแดงนี่ เพื่อนๆชาวไทยหรือ เอฟ ซี กวนมึนตัวโยงเนี่ยไปเที่ยวเนี่ยเขาบอกโอ้โหขับมอเตอร์ไซค์ล่อนหาลูกค้ากันสนุกสนานเลยนะ <laughs> ที่สำคัญคืออะไรให้เงินไปแล้วว่าชอบไม่ค่อยทอนนะครับ <laughs> โอ้ตายแล้ว วางถุงกาวลงก่อนเฮ้ยไอ้นี่มันเออของไอ้เหม็น <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้
ความคิดเห็นที่ห้ามาตอบกับความคิดเห็นที่สี่ และที่สำคัญ thailand พัฒนาได้เพราะคนเชื้อสายจีนผิดกับเวียดนามเราพัฒนาด้วยตัวของเราเอง
โอ้โหหนักเลยกูข่าวนี้โอ้โหตายเลยแอดมึนงงเลยงงอีกแหมเพื่อนเหงียนเนี่ยไม่เหมือนจีนเลยนะ <laughs> โอ้โห ธงก็สีแดงแถมมีดาวเหมือนกันอีกแถมทำไมรู้ไหมครับ วัฒนธรรมการสร้างนะครับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่พักอาศัยที่อยู่ตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ยโอ้ตายแล้วยังก็ก๊อปมากันเลยนะครับอันนี้บอกตรงๆส่วนตัวน่าเห็นใจเวียดนามครับเพราะเขาไม่มีอัตลักษณ์หรือมีความเป็นตัวของตัวเองเลยแม้แต่กระทั่งภาษาเขาก็ต้องไปยืมภาษาฝรั่งเศสแล้วก็มาทำเป็นตัวเขียนของบ้านเขาเมืองเขาซึ่งแตกต่างจากบ้านเรานะครับที่มีอัตลักษณ์แต่ละภูมิภาคของความเป็นชนพื้นเมืองท้องถิ่นดั้งเดิมที่แตกต่างกันนะครับมองไปตรงไหนก็รู้ว่านี่คือความเป็นไทยเพียงแค่คุณอยู่ภาคไหนเท่านั้นนะครับก็ยังว่านั่นแหละครับเพื่อนๆแหมถ้าเพื่อนเหงียนเนี่ยเขามีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองเขาจะไปยกเมืองบางเมืองจากอิตาลีมาวางไว้ที่เกาะฟูกวกเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเหรอครับ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาบอด
ความคิดเห็นที่หกเป็นเพราะชาวเวียดนามมีระเบียบมากกว่าชาวไทยเวียดนามถึงทำได้ดีกว่าพวกเขา
โอ้ยงามไส้ มึงต่อแถวให้ได้ก่อนเพื่อนเหงียนโอ้โหตายแล้วหลุดเลยกูคราวนี้ถนนหนทางก็ยังขับกะเลกะลาดไปกันคนละทิศละทางกันอยู่เลยบอกกี่ครั้งกี่ทีแล้วว่าอย่าทานเองเยอะนะครับเพราะอะไรทานเกินขนาดมันก็จะมีพฤติกรรมเลอะเทอะนะครับแหมคล้ายๆกับยกหางตัวเองนั่นแหละ <laughs> โอ้โหหนักเลยกวยงามไส้ประสาทกูจะเสีย
ความคิดเห็นที่เจ็ดบางครั้งฉันคิดว่าชาวเวียดนามกำลังหลอกตัวเองเอ่อน่าจะไม่ได้หลอกตัวเองหรอกนะครับเพื่อนๆบางทีการชักจูงจากสื่อหรือนะครับความไม่เข้าใจนะครับในการเอ่อพัฒนาหรือรูปแบบการพัฒนาเนี่ยนะครับมันการท่องเที่ยวเนี่ยมันต่างกันนะครับหรือเศรษฐกิจก็ช่างครับเพื่อนๆก็เลยทำให้เขาหลงคิดว่าเขาเนี่ยทำได้ดีกว่าเราหลายๆด้านแต่การหลงคิดแบบนี้ดีครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับก็แสดงว่าเราเนี่ยยังมีโอกาสนะครับอยู่เหนือเวียดนามนะครับอย่างน้อยก็อุ้ยอีกหลายสิบปีนะครับ
โอ้บันเทิงกันละมึงคราวนี้แหมเห็นแล้วมันชื่นใจจริงๆนะครับ
ความคิดเห็นที่แปดมาตอบกับความคิดเห็นที่เจ็ดคุณไม่ใช่ชาวเวียดนามเพราะชาวเวียดนามจะไม่ขายชาติตัวเอง
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกันวะโอ้เอากูงงเลยเขาก็แค่คอมเมนต์เตือนสติหรืออาจจะมีบางอย่างที่เขาอยากจะสื่อสารนะครับเพื่อนเหงียนก็ยังว่านะครับเพื่อนแหมเออเขาเรียกหัวค่อนข้างร้อนนะครับเพื่อน
และสาเหตุที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรครับทานเนื้อเองนะครับเพื่อนๆแหมเนื้อเองเนี่ยนะครับถ้าทานแล้วมันจะมีพฤติกรรมนะครับชอบรับแต่คำชมไม่รับคำติดังนั้นเพื่อนชาวไทยหรือนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ไปเวียดนามเนี่ยถ้ารู้จักมักจีกับชาวเวียดนามเมื่อไหร่นะครับช่วยชมเขาเยอะๆนะครับแหมว่าเขาเจริญกว่าดีกว่าเหนือเรามีระเบียบกว่าก็ได้เพราะอะไรล่ะครับเอ้าเวลาเขาไปเจอคนที่รู้จริงเนี่ยเขาก็จะได้แหมสูญเสียความมั่นอกมั่นใจเพราะพูดไปโดยที่ไม่รู้หรือเขามาเที่ยวเมืองไทยเมื่อไหร่ก็คงงงเป็นไก่ตาแตกนะครับ <laughs> โอ้โหไอ้เป๋อไอ้ปองเนี่ยมึงช่างแสบสันจริงๆนะครับ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้ไอ้โรตาป้อน
ความคิดเห็นที่เก้ามาตอบกับความคิดเห็นที่เจ็ดคุณทราบหรือไม่ เวียดนามทุกวันนี้จะเทียบเท่าเกาหลีใต้เข้าไปทุกวันคุณควรภูมิใจที่เกิดเป็นชาวเวียดนาม
โอ้ตรงไหนแล้วที่จะเหมือนเกาหลีใต้แอดมินยังงงเลยนะครับแหมตายแล้วไม่เป็นไรเหมือนก็เหมือนก็ได้แต่ไอ้ที่เข้าใจว่าเออไอ้ที่ยกมาอยู่ฟูก๊วกเนี่ยนะครับไอ้เมืองเมืองเนี้ยรู้สึกจะมีต้นแบบหรือก๊อปปี้มาจากอิตาลีแถมวินดิสนีย์เนี่ยนะครับก็เหมือนจะก๊อปปี้มาจากวอลต์ดิสนีย์ <laughs> โอ้ตายแล้ว ยังไม่มีตรงไหนเลยนะครับที่ไปก๊อปเกาหลีใต้มาอ่ะไอแอดมินเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับแหมขนาดอิตาลีอยู่ในยุโรปยังก๊อปมาได้เลยแล้วทำไมไก่แค่เกาหลีใต้อะถึงจะเหมือนไม่ได้ล่ะเพื่อนเงียน
ความคิดเห็นที่สิบมาตอบกับความคิดเห็นที่เก้าเวียดนามต้องมุ่งมั่นมากกว่าเกาหลีใต้ส่วนตัวฉันคิดว่าเวียดนามคือประเทศเดียวในโลกที่มีศักยภาพในการเป็นประเทศพัฒนา ที่ดีที่สุด
ในโลก โอ้ยจะจะยกหางกันขนาดนี้ ไอ้เปิดไอ้ป่องนะครับให้เพื่อนเหงียนนะให้เวียดนามมาเป็นประเทศที่เออมีอนาคตที่สดใสพัฒนาไปจนถึงนอกจักรวาลดาวอังคารไปเลยนะครับ <laughs> โอ้ตายแล้ว นอนหลับฝันดีนะพวกนี้อากาศเย็นนะเพื่อนเหงียนนะครับห่มผ้าเยอะๆนะครับจะได้ไม่ละเมอกาวนะ <laughs> โอ้ยงามไส้เอากูงงไปหมดเลยนะครับนี่สรุปไอ้เหม็นหรือเพื่อนเหงียนเนี่ยมันดมกาวกันแน่วะเพราะอะไรมีพฤติกรรมคล้ายๆกันเลยนะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
<laughs> ตายเลย